สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกในวาระครบรอบ72ปีสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งออกเมื่อปีพ.ศ. 2547 ครับ เหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ปกติเหรียญที่ระลึกก็ผลิตน้อยอยู่แล้วนะครับผม ประมาณ1 ล้านเหรียญ ก็เป็น เหรียญ UNC นะครับผม เพื่อนสมาชิกจะเห็นว่าเกิดการ ขึ้น น้ำทองด้วยตัวเหรียญของตัวเหรียญเองนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ขอบคุณครับ ให้มีความสุขทุกท่านครับ